เกิดอะไรขึ้น เบลล่าโดนชาวเน็ตทักรัวๆเมื่อหันมาเต่งตัวสไตล์นี้ เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่ตอนนี้ทั้งสวย สวยถมยังโสดอีกด้วยค่ะจะเป็นใครไม่ได้นอกจากเบลล่ารานี หลังจากที่เป็นโสดชีวิตก็ดีๆ เพราะเมื่อไม่นานมานี้เธอได้ให้สัมภาษณ์กับสถานะปัจจุบันไว้อีกว่า โสดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่รู้มีคนมาจีบไหม เพราะว่ายังไม่ได้คุยกับใคร แต่ก็ไม่ได้ปิดและไม่ได้เปิด เพราะไม่มีเวลาจริงๆ ซึ่งถึงบ้านเกือบ สี่ถึงห้า ทุ่มแล้ว กว่าจะอาบน้ำเตรียมบทเตรียมของสำหรับวันรุ่งขึ้นก็ต้องนอนแล้ว และเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานั้นเบลล่า ได้โพสต์ภาพของตัวเองลงอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยลุคแนวชุดสตรีทสุดเท่ เสื้อแขนยาวสีดำรองเท้าผ้าใบสีขาว ที่แต่งออกมาแล้วบอกได้คำเดียวว่าเท่สุดๆไปเลยค่ะหลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย และยังทักว่าลุคนี้ของเบลล่านั้นเท่มาก